สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสาระการเมืองจากวลัยลักษณ์วันนี้เสนอคำว่าพรบครับ ท่านผู้ชมครับดังมากพรบพรบพรบต้านพรบพรบคือคำเต็มมาจากคำว่าพระราชบัญญัติครับ เป็นชื่อกฎหมาย ของระดับชาติ ในระดับท้องถิ่นเนี่ยชื่อกฎหมายเรียกว่าเทศบัญญัติ ในระดับอบตชื่อของกฎหมายเรียกว่าข้อบังคับหรือข้อบัญญัติ ในระดับชาติเรียกว่าพระราชบัญญัติ ท่านผู้ชมครับพระราชบัญญัตินี่เป็นชื่อกฎหมายซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์สูงมาก กฎหมายหนึ่ง นะครับรองมาจากกฎหมายรัฐธรรมนูญ เนื่องจากพระราชบัญญัติเนี่ยครับท่านผู้ชมครับกระบวนการเกิดเนี่ยมันมีขั้นตอน ที่ยาวครับ เกิดจากไหนครับ เกิดจากประชาชน เสนอความต้องการที่จะให้ออกกฎหมายเรื่องใดเรื่องหนึ่งส่งเข้าไปสภา หรือว่าเกิดจากสมาชิกรัฐสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรส่งเข้าไปในรัฐสภาหรือว่า คณะรัฐมนตรีส่งเข้าไปในรัฐสภาตกลงมันมีที่มาจากประชาชนมีที่มาจากสสมีที่มาจากรัฐมนตรี ส่งไปที่ไหนครับก็ไปรัฐสภาที่รัฐสภาจึงเป็นสถานที่ที่เป็นชุมนุมในการก่อให้เกิดพระราชบัญญัติเกิดกฎหมายทำไมต้องไปรัฐสภาล่ะครับเพราะว่าที่รัฐสภาเนี่ยมีสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน สมาชิกรัฐสภาเนี่ยจะได้ถกได้พูดได้คุยได้อธิบายกันว่าไอ้พระราชบัญญัติพระราชบัญญัติฉบับนี้มันเหมาะไหม หรือมันเหมาะแล้วในรายละเอียดแต่ละเรื่องแต่ละย่อยแต่ละหมวดแต่ละเอาพูดง่ายๆว่าแต่ละมาตรามันเขียนยังไงใครได้ประโยชน์มันเสียยังไงมันจะมีข้อจำกัดยังไงถกเถียงกันครับ เพราะฉะนั้น รัฐสภาก็ถกก็เถียงกันแล้วเถียงกันที่สองสภาด้วยนะครับสภาผู้แทนราษฎรเถียงกันสามวาระคือเถียงกันสามครั้ง เสร็จจากสภาผู้แทนราษฎรส่งไปที่วุฒิสภาเถียงกันสามวาระเถียงกันสามครั้งหรืออภิปรายหรือพิจารณากันนั่นแหละคำว่าเถียงหรือพิจารณากันเพราะกว่าที่จะออกมาเป็นพระบัญญัติเสร็จนะครับส่งไปไหนครับ ลงนาม นะครับ พระพระปรมาภิไธยแล้วก็ไปประกาศในราชกิจจานุเบกษา จึงจะประกาศเป็นกฎหมายหรือเป็นพระราชบัญญัติได้ เพราะตัวพระราชบัญญัติเนี่ยจึงเป็นกลไกที่ยาว เป็นกลไกในการออกกฎหมายเหตุที่ยาวเพราะต้องการให้มีความรอบคอบครับเหตุที่ยาวเพราะต้องการมีการใช้ความรู้ความเข้าใจพินิจพิจารณากันอย่างรอบคอบอย่างไม่ลุกลี้ลุกลนเพราะกฎหมายที่เรียกกันว่าพระราชบัญญัติออกมาแล้วเนี่ยครับมันผูกพันต่อคนจำนวนมากต่อคนเกือบทุกคนเพราะบางฉบับนี่ทุกคนครับบางฉบับก็ไม่ทุกคนแต่เอาละมันมีผลกระทบต่อภาพรวม พระราชบัญญัติจึงเป็นเรื่องของทุกคน คนเขียนแล้ว เราไม่เห็นด้วยเขียนแล้วอาจจะแก้ไขหรือยังไม่เขียนทีเขียนขึ้นมาใหม่ร่างขึ้นมาใหม่ นะครับนี่คือตัวกฎหมายของเมืองไทยที่เรียกว่าพระราชบัญญัติซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ในการบังคับใช้ครับท่านผู้ชมครับ